วันนี้จะมาสอนวิธีการถอนเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินใหม่เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเดินแล้วก็ได้รับเงินนั่นเองนะครับผมนะอ่าวันนี้นะผมก็ทำภารกิจในส่วนของการถอนเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอนเงินกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาถอนเงินนะเป็นการถอนเงินครั้งแรกจากแอปพลิเคชันมาใหม่ที่ผมรีวิวไปเมื่อวานเองนะวันนี้ก็สามารถที่จะสะสมคะแนนได้ถึงยอดขั้นต่ำในการถอนเงินแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่านะเป็นแอปพลิเคชันเหมือนกับแอปแอปอื่นๆที่ประมาณว่าเกี่ยวกับการดูวิดีโออย่างเช่นอ่า Daily นะครับก็คืออันนี้เนาะมันเหมือนกับแอปพลิเคชันของอ่า Daily Video นะแล้วก็ MoneyTube นะครับผมนะหน้าตาคล้ายกันเลยนะครับแต่ว่ามันมีฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเข้ามาคือฟังก์ชันของการเดินนั่นเองเนาะวันนี้เราก็จะมาถอนเงินกันนะครับผมนะแอปนี้มีชื่อว่า GoGo Cash นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแล้วก็จะสามารถถอนได้อีกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นนะให้เรามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Google ไอ Gago Cash ก่อนนะไม่ใช่ Gago ทุกคนนะ GoGo Cash นะผมพิมพ์ผิดเนาะก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะมันจะมีโลโก้แบบนี้ทุกคนนะกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เป็นแอปที่อันดับหนึ่งนะในหมวดหมู่ฟรียอดนิยมในสุขภาพและการออกกำลังกายนะครับเพราะว่ามันมีการเดินด้วยเนาะ ยอดดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าแสน ดาวน์โหลดอายุ สิบหก ปีขึ้นไปมีรีวิวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รีวิวด้วยกันนะครับส่วนใหญ่รีวิวนะเฉลี่ยนะเต็ม ห้า ดาวได้อยู่ที่ สี่จุดแปด ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเปิดแอปนี้กันเลยนะครับแล้วก็มาที่คำว่า Home นะครับ อ่านี่ทุกคนนะผมก็กำลังเดินอยู่นะแล้วก็กด get coin ไปแล้วก็ได้รับเป็นเหรียญเข้ามานี่ทุกคนนะอันนี้คือได้รับเหรียญจากการเดินเนาะแล้วก็อันนี้คือจากการที่เราดูวิดีโอนะสมมติว่าเราดูวิดีโอนี้นะครับ อ่าแล้วก็อ่าแล้วก็ดูไปแล้วก็ฟังเพลงไปเนาะแล้วก็เมื่อเราฟังไปแล้วก็มันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบตรงนี้นะเราจะได้รับเหรียญเข้ามาแล้วก็ถ้าเราดูจนครบสองนาทีจะได้อยู่ที่สี่ร้อยเหรียญแล้วก็ถ้าเราดูจนครบสิบนาทีจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญยี่สิบนาที สองพัน เหรียญนะครับสามสิบนาที สามพัน เหรียญหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีหรือประมาณสามชั่วโมงอยู่ที่ แปดพัน เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะอันนี้คือการเช็คอินนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้เช็คอินก็กดที่ว่า Daily Check In นะแล้วก็กดเช็คอินได้เลยนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับเราก็ไปดูในส่วนของการถอนเงินกันเลยเนาะการถอนเงินนั้นก็จะอยู่ในส่วนของหน้าแรกทุกคนนะคือหน้านี้นะหน้า Home นะครับ อ่าแล้วก็นะครับให้เราอ่านเช็คอินก่อนนะครับอ่าเรียบร้อยนะ ก่อนอื่นเลยนะสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับอย่าลืมนะมากรอกรหัสโค้ดตรงนี้ด้วยนะกด Enter ไปแล้วก็ใส่รหัสโค้ดได้เลยนะครับนี่ทุกคนนะคนจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ เอาไว้สะสมในการถอนเงินนะครับผมนะ โอเค อันนี้คือ wallet นะ wallet คือกระเป๋าของเรานะ กระเป๋าการถอนเงินนะครับ มาที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเราอยากมาที่หน้า home แล้วก็กด withdraw ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้จะถอนอยู่ที่ สิบห้า บาท ผมมีเหรียญอยู่ที่ สิบ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญด้วยกันนะ กดคำว่าตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถถอนได้ True Money แล้วก็ Mobile Phone ก็คือเป็นในส่วนของเติมเงินมือถือนะ เลือกเป็น transfer แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กด withdraw now เลยตรงนี้นะ เงินจะเข้าประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ จากนั้นก็เขาให้เราใส่ในส่วนของ please enter your account นะ แล้วก็ please enter your name นั่นก็คือใส่ในส่วนของเบอร์ True Money Wallet แล้วก็ใส่ชื่อที่เป็นชื่อเดียวกันกับ True Money Wallet นั่นเองนะครับ จากนั้นให้เรากด confirm นะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ นี่ทุกคนนะ submit success นะครับ please wait สามถึงห้า วันนะ เงินถึงเข้ามาเนาะ กดโอเคไปเลยนะครับ ทีนี้นะในส่วนของยอดเหรียญของเรานั้นก็ถูกลดไปแล้วนั่นเองนะ แล้วก็ทุกคนนะดูเหมือนว่าเงินเข้ามาแล้วทุกคนนี่ทุกคนนะสิบห้า บาทนะ เราเพิ่งถอนไปเมื่อกี้นะครับ ประมาณหนึ่งวินาที สอง วินาทีนะ เงินเข้ามาทันทีนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันยังขึ้นคำว่า pending อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เงินเข้ามาแล้วทุกคนนะถือว่าแอปนี้จ่ายเงินจริง จ่ายเงินไว จ่ายเงินเร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยเนาะสำหรับคนที่สนใจยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับ การหาเงินก็คือเป็นการสะสมเหรียญตรงนี้นะ ก็มาจากการที่เราเช็คอินนะครับ แล้วก็ Daily Task ก็คือเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะ ผมทำภารกิจอ่าอันนี้เสร็จแล้วนั่นเองก็คือ c p e t o นะครับ ก็คือตอนที่เราจะถอนเงินนั้น เราต้องทำภารกิจอย่างหนึ่งอย่างก็เพียงพอแล้วทุกคนนี่ทุกคนนะ ก็ทำสำเร็จแล้วทุกคนนะภารกิจนี้นะ ก็เราทำภารกิจสำเร็จนะเราก็สามารถถอนได้ก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ทำภารกิจอะไรเลย ก็คือไม่ได้ภารกิจทำภารกิจถอนทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะเราจะถอนเงินไม่ได้ มันจะให้เราไปไปดาวน์โหลดแอปแค่หนึ่งแอปก็เพียงพอนะครับตรงนี้เนาะภารกิจของเขาก็คือว่าให้เราไปดาวน์โหลดแล้วก็สมัครสมาชิกของเอ่อ Zepeto นะแล้วก็วันถัดไปให้เรากดเข้าใช้งานของ Zepeto นะแค่นั้นเองนะครับประมาณหนึ่งนาทีนะเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วแล้วก็ได้เหรียญเข้ามาทุกคนนะต่อมาก็คือนะเป็นในส่วนของอ่าผมรับเหรียญนะต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการที่เรานั้นอ่าไปหาเหรียญจากการที่เราหมุน Lucky Draw ตรงนี้ทุกคนนะสามารถหมุนได้ สิบ ครั้งด้วยกันนะครับอ่ากดหมุนไปนะ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่เท่าไหร่อ่าลองอีกครั้งหนึ่งดูนะโอเคลองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะอ่าได้ สิบห้า คะแนนด้วยกันนะครับอ่ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ได้ในส่วนของชิ้นส่วนหรือเปล่า ของขวัญนะแล้วก็เป็นในส่วนของชิ้นส่วนนะแล้วก็กด Lucky Draw อีกครั้งหนึ่งนะกด Start the Draw เหมือนกันนะ เพราะว่าเราสามารถหมุนได้นะจนครบ สิบ ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับ อ่าครั้งที่สามได้เป็นในส่วนของลองอีกครั้งหรือเปล่าอ่าเพิ่มเข้ามาเป็นในส่วนของขวัญนั้นได้เป็นของขวัญอยู่ที่ อ่าถ้าเรากด install นะก็คือเขาจะให้เรานั้นไปทำอย่างอื่นนะฉะนั้นก็ไม่ต้องกดนะ ให้เราออกไปเลยนะครับ อย่ากดนะ ให้เราออกไปเลยนะครับ แล้วก็กด start the draw ต่อนะ ให้เรานะครับลุ้นแค่เหรียญก็พอนะ ให้เราลุ้นแค่เหรียญก็พอในส่วนของของขวัญพวกนี้ไม่ต้องไปลุ้นนะครับผมนะ ก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับอ่า แล้วก็ไปหมุนต่อนะ จนกว่าเราจะได้รับเหรียญต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ ครั้งนี้ก็ของขวัญอีกแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันเป็น ad นะ อันนี้ได้มาอีกห้าเหรียญอันนี้เขาเขียนไว้เนาะก็เป็น เก้าเก้าเจ็ดศูนย์ เลยนะครับ อ่า ทีนี้มันครบ อ่า ถ้ามันครบ หีบสมบัตินะเจ็ดอันนะน่าจะเปิดหีบสมบัติได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ครั้งนี้ได้ในส่วนของอของขวัญอีกแล้ว แล้วก็ชิ้นส่วนมาไหมชิ้นส่วนมาไหมมาเหมือนกันนะครับ ครบเจ็ดอันพอดี กดเปิดได้ไหม ลองกดเปิดนะ อ่านได้ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่ห้าสิบเหรียญด้วยกันเนาะ นี่ทุกคนนะเรียบร้อยนะ ก็ได้เป็นอ่าหนึ่งหมื่นแล้วทุกคนนี่ทุกคนนะ ก็ไปกดหมุนต่อนะครับได้เลยเนาะ ต่อมาคือในส่วนของอ่าตรงนี้มันมันเต็มใช่ไหมแล้วกด get coin เลยนะ มันก็จะทำการรับคะแนนเพิ่มมา นี่ทุกคนนะสองร้อยคะแนนหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนด้วยกันเนาะ แล้วก็เขาก็จะเดินต่อนะ เราก็มากับกดรับต่อได้ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของ bit price นะครับ นี่ก็คือ bit price ก็คือเกณฑ์ก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะ ถ้าเราสามารถเชิญเพื่อนได้นะ เราก็มาเชิญเพื่อนทำภารกิจได้เลยนะ อันนี้คือเป็นการ install application นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือการเชิญเพื่อนนะครับ ผมก็เชิญไปแล้วอยู่ด้วยกัน ยี่สิบหก คนด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่สมัครเข้ามานะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็จากการที่เรานั้นไปหาคะแนน ก็คือการทำภารกิจนะครับ นี่ทุกคนนะภารกิจนะภารกิจการเชิญเพื่อน ภารกิจการใส่รหัสเชิญเพื่อนจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน ก็คือรหัส ดี ห้า เอ็ม บี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ภารกิจการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะ ส่วนดูวิดีโอก็เหมือนกันเลยนะครับที่เราดูวิดีโอเมื่อกี้ก็จะได้เหรียญเหมือนกันนะครับ แล้วก็ การเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็มีก็คือเมนูของการเราไม่ต้องเราไม่ต้องเชื่อมต่อในส่วนของ Gmail ก็ได้นะ ผมไม่ได้เชื่อมต่อที่ก็สามารถถอนได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้คือโค้ดของเราโค้ดรหัสเชิญของเรา แล้วก็ตรงนี้คือ การใส่รหัสโค้ดนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจได้อีกครั้งหนึ่งนะก็สามารถโหลดได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ